ค่ะนี่จะพามาดูบรรยากาศตอนเย็นนะคะนี่ ค่ะฝูงวัวที่ดิฉันเลี้ยงไว้นะคะนี่ ค่ะ เดือนนี้ก็จะออกสมาชิกมาให้2ตัวนะคะนี่ตัวนี้ นี่ค่ะตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะนี่ ไอ้วัวของดิฉันนี่จะเป็นวัวพื้นบ้านทั้งหมดเลยค่ะถ้าจะ เปลี่ยนพันธุ์ก็คงจะต้องใช้เงินซื้อเขามาใหม่เยอะ ก็เลยจะเลี้ยงตามมีตามเกิดแล้วค่ะนี่ เลี้ยงพันธุ์นี้นะคะนี่ นี่ค่ะ ตอนเย็นก็จะปล่อยให้เขากินก่อนวันนี้ นี่ค่ะ ดูบรรยากาศของวัว ตอนเย็น เขาจะรีบกินมากค่ะเขากลัวจะไม่ได้กิน ค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศ การเลี้ยงวัวตอนเย็นนะคะนี่ หลังจากเสร็จภาระที่บ้านหมดแล้วก็จะพาวัวเดิน เล็มหญ้านะคะวันนี้นี่ค่ะลูกวัวน้อย นี่ค่ะ จะให้เขากินสักประมาณ30นาทีก็คงจะอิ่มแล้วนะคะนี่ค่ะไอ้นี้ ชาเล่ขาวหรืออะไรเนี่ยพันธุ์ชาเล่ขาวนั่น เชื่องเชื่องทั้งนั้นเลยค่ะวัวเดินตาม เห็นกล้องไม่ได้เลยเนี่ย วัวมีอยู่10ตัวนะคะนี่ ค่ะอันนี้กระโดนนะคะวัวสมัยโบราณ ค่ะอันนี้ กระโดนขนาดแท้นะคะกระโดน ค่ะ อาชีพเลี้ยงวัวนี่ก็ เป็นอาชีพที่ทำรายได้อาชีพเสริมอีก อาชีพหนึ่งนะคะนี่ ค่ะ อยากพาทุกท่านไปดูฝูงควายอีกนะคะนี่เขาว่าควายออกลูกอยู่ยังไม่ได้ไปดูเลยค่ะเย็นนี้ ว่าพ่อบ้านไม่อยู่เนี่ยอยู่คนเดียวเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูควายออกลูกนะคะนี่ ไม่รู้จะไปทันเขาออกลูกหรือยังไงดอกเห็นเขาโทรมาบอกว่าควายออกลูกเด้อเขาว่าเดี๋ยวจะไปดูค่ะ ค่ะจะพาทุกท่านมาดูฝูงควายนะคะนี่โอ้ นี่ค่ะ มีควายออกลูกอยู่ตัวหนึ่งแต่ฝูงนี่จะหนีมาเลย นี่ค่ะ นี่จะพาเขาเข้าคอกจะพาไปดูลูกควายที่ เขาออกอยู่ทุ่งนานะคะนี่ นี่ค่ะมารออยู่เต็มเลยนี่ ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดู ควายออกลูกที่ทุ่งนานะคะนี่ พวกนี้จะหนีกันหนีมาก่อนเลยนี่ นี่ค่ะควายออกลูกเห็นแล้วนี่เจอเขาแล้วนะคะนี่ กำลังเดินกลับบ้านเลยค่ะนี่โอ้ ลูกตัวเมียอีกต่างหากสมาชิกใหม่เป็นตัวเมียนะคะนี่ อันนี้เป็นควายสาวค่ะนี่เพิ่งออกลูกเป็น ครั้งแรกนะคะนี่ จะออกอยู่ทุ่งนาออกลูกง่ายแท้ ค่ะเขาเดินกลับบ้านเองเลยนี่ อันนี้ก็เย็นมากแล้วหลังจากดูวัวก็มา เจอควายออกลูกนี่โอ้ รู้ความแท้ควายตัวนี้นี่ออกลูกเดินกลับบ้านเองเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาเขาเข้าฝูงใหญ่แล้วนี่ค่ะนี่ ยังซื่อๆซ่าๆอยู่ เอามาดูฝูงควายต้อนรับ สมาชิกใหม่นะคะเนี่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะเขา เจอสมาชิกใหม่ในดมกันเต็มเลยนี่ พากันดมใหญ่เลยค่ะนี่ เห็นสมาชิกใหม่พากัน ให้ความต้อนรับเป็นอย่างดีว่านี่